สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องราว ของอาเซียนนั้นเมื่อก่อนเราเคยทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะมีเรื่องของเขตแดน ตอนนี้อาเซียนนั้นกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน ปัญหานั้นผมเชื่อว่าจะลดน้อยลงไปวันนี้ สมาชิกของประชาคมอาเซียนนั้นกำลังมีปัญหาอยู่ใน ทะเลจีนใต้ครับ มีพื้นที่อยู่ที่จริงนั้นว่าไปแล้วก็ต้องมีหมู่เกาะสเปตเล่ และหมู่เกาะพาเลเซล แล้วแน่นอนก็ขึ้นไปอีกแล้วครับ ขึ้นไปถึงที่หมู่เกาะของเตี้ยวหยีเต่า ซึ่งตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่กำลังคุกรุ่นกำลังมีปัญหากันระหว่างมหาอำนาจ ระหว่างจีนกับญี่ปุ่น วันนี้การแย่งชิงความเป็นมหาอำนาจ ของในภูมิภาคนี้ มีเพิ่มขึ้นอย่างมากครับ แต่อาจจะแตกต่างกัน อยู่ในช่วงของสงครามเย็น ซึ่งตอนนั้น สงครามเวียดนามนั้นถือว่า เป็นประเด็นที่ทำให้เกิดการขยายตัวของการรบพุ่งต่อสู้กัน แต่ความขัดแย้งหรือการจะขยายอำนาจของมหาอำนาจในปัจจุบันนั้นจะเป็นในรูปของ เศรษฐกิจครับ จีนนั้นพยายามที่จะ เข้ามาสู่อาเซียนด้วยการขยายของเศรษฐกิจ ซึ่งมีญี่ปุ่นอเมริกาและยุโรปนั้นเป็นเจ้าถิ่นอยู่แล้ว ความขัดแย้งตรงนี้ก็ถือว่าก็เกิดขึ้นในเชิงของเศรษฐกิจ แต่ความขัดแย้งในทะเลจีนใต้นั้น จะเป็นความขัดแย้งทางด้านการทหารครับ เพราะจีนนั้น ได้มีการเอาทรายไปถมที่เขาเรียกว่าสร้างเกาะเทียม ขึ้นมาอยู่ในบรรดาหมู่เกาะต่างๆในทะเลจีนใต้ ซึ่งหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ไต้หวัน เวียดนาม แม้กระทั่งบรูไนนั้นก็ต้องการความเป็นเจ้าของ แต่ประเทศเหล่านั้น ไม่กล้าที่จะต่อกรกับจีน แต่วันนี้นั้น ก็มีญี่ปุ่นกับอเมริกานั้นมา back up ครับ การ back up การร่วมมือกันตรงนี้กลายเป็นกลุ่ม ที่ถือว่ากำลังขยายตัว ฝ่ายจีนเองนั้น แต่ไหนแต่ไรแล้วก็ไม่มองเรื่องของไต้หวันอยู่ในสายตาเลยนะครับ แต่เนื่องจากมีการรวมตัวกันของมหาอำนาจอย่างที่เอ่ยขึ้นมาทั้งหมดนี้แล้วทำให้จีนนั้นต้องไปจับมือกับไต้หวัน ทุกคนนั้นรวมกลุ่ม และการรวมกลุ่มนั้นก็นำเข้าไปสู่ การที่จะมีโอกาส ที่จะสร้างความขัดแย้งใน เกาะต่างๆของทะเลจีนใต้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดครับ เพราะว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่จีนกับญี่ปุ่น เกิดมีการทำสงคราม หรือขัดแย้งกันอย่างหนัก อันนี้ประเทศไทยเรานั้นได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน เพราะว่าเศรษฐกิจของเรานั้น ขึ้นอยู่กับเสถียรภาพของเอเชียเป็นอย่างมากนะครับ และถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจของเอเชียนั้นมีปัญหาจากความขัดแย้ง ประเทศไทยเรานั้น มีผลกระทบอย่างแน่นอนครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ